น่าจะอยู่ตรงนี้ครับเพชร อ่าตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ อือหือ มามากลับมาให้เก็บเพชรกันเลยดีกว่า อยากเล่นเกมตอนหลอนว่ะแม่งเพราะไม่หรอก เล่นว่าแค่เล่นเกมนี้แม่งก็หลอนแหละฮะ หลอนชิบหาย ชิบหายหาแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย เหนื่อยเลย What the อ๋อ gravel ผมก็นึกว่าเป็นเพชรนะเนี่ย อ่าเพชรอยู่ไหนจ้าเพชรจ๋าเพชรจ๋าเพชรจ๋าเอออืมอืม <coughs> ก็ถึงกับเจ็บคอเลยทีเดียว ไม่เจอครับ ไม่เจอครับ ไปอยู่ไหนครับเพชรครับ เพชรครับ ไม่เจอจริงว่ะ ตอนนี้มีเพชรอยู่สี่ก้อนนะผมก็คงได้ pickaxe อันหนึ่งนะ ตาม step ผมคงจะได้ pickaxe เพชรอันหนึ่งก็แล้วหลังจากหมดอันนี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมได้ pickaxe เพชรแล้วผมก็จะตามหาเบอร์รี่ครับแล้วก็จะสร้างบ้านใหม่นะเป็นบ้านที่อยู่สามารถปลูกผักได้นะว่าผมคิดว่าผมควรจะ ควรจะปลูกเบอร์รี่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเบอร์รี่มันจะสามารถทำโปเกบอลได้ครับเพราะว่าการจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ในตำนานอย่างผมนะผมก็ต้องจับโปเกมอนเพิ่มบ้างไม่ใช่ผมมีแค่พิกาจูตัวเดียวผมก็ช็อกช็อกตายกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว งอนนะ เรามารูไหนนะเรามารูไหนนะโอ๊ยจุดจุด โอ๊ย ด้านหน้ามี skeleton พี่ตั้นนะพี่ตั้นพี่ตั้น อ๋อยิงอะไรครับพี่ตั้นมึงยิงอะไรครับ ไปไหน ไปไหนพ่อคุณ ไปไหนพ่อคุณนี่บอกแล้วความแม่นระดับตำนานนะครับ ต้องเป็นคนที่เล่น Minecraft เท่านั้นที่จะทำได้ครับคนที่เล่นเกมอื่นอย่าหวังอ่ะ <laughs> พูดแล้วมันก็ตลกไงไม่ใช่ละโอ้ยจะ ว่าแต่เพชรเห็ดเห็ด เห็ดเพชร เพชรอยู่ไหนวะมีแต่ lapis lazuli และพีลาซิลี ชื่อมันเหมือนกับเป็นภาษาอะไรบางอย่างนะ มันเป็นโค้ดลับหรือเปล่าครับเป็นโค้ดของเกม Minecraft นะ ชื่อว่า lapis what the fuck man the fuck is that เดินไปเดินมามันก็เจอ What the เฮ้ยจะไปไกลๆ เฮ้ยจะเค เคเค มาตัวเดียวก็ได้กูไม่ได้เหงาขนาดนั้น ไอ้ ให้ตายเถอะซาร่ากูไม่ได้เหงาขนาดนั้น ไม่ต้องส่งเพื่อนไหมขนาดนี้ แล้วผมได้เหล็กมาเกือบจะครบกองแล้วแปลว่าเนี่ยได้อีกอันหนึ่งก็ได้ครบกองพอดีอะ ครบกองนี่คือสามารถตั้งตั้งหน่วยงานเลยครับ ไม่กองร้อยเนี่ย ไม่ใช่ละ อ่า เป็นว่าเป็นว่าไปหาตามล่าหา กระโดดลบ กระโดดลบโอ้ย จะยิงแม่นไปไหมครับ skeleton มันจะมีโอกาสที่เรา โอ้ยโอ้ยไม่ใช่เล่น ไม่ใช่เล่นอุ้ย โอ้โหโอ้โห ถ้าจะทำกันอย่างนี้ เป็นว่าครับผมไม่สามารถหาเจอได้แล้วแหละงั้นผมจะกลับบ้านนะครับ กลับบ้านเลย เก็บ อ่ากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ทางไหนดีน่าจะดีทางไหนดีนะ โอ้ถ้าเกิดตกไปทำไง โอ้ยโอ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย อ่าขึ้นทางนี้แล้วกันสว่างอันนี้ What the เหนื่อยนะครับ จะบอกให้ ขุดมาเข้าเหมืองทีนี้มันเหนื่อยจริงๆแบบเหนื่อยแบบ <sighs> ถ้าอยากรู้ว่าขุดเหมืองมันเหนื่อยขนาดไหนคุณต้องคุณต้องพิสูจน์ตัวเองอะ ว่ามันเหนื่อย ใช่เล่นนะเนี่ย อ่าต้องขึ้นไปยี่สิบเจ็ดบล็อกเลยเหรอ ขึ้นทางไหนดี ว่าขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันฮะ ปอก ปอก อู้ตกตก โอเคครับเป็นการขึ้นแบบ ด้วยความด่วนนะเพราะว่าผมไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อได้แล้วผมกลัวอย่างด้วยความมากกลัวมากจริงๆ ก็ใครถ้าเกิดคิดว่าผมเล่นไม่สนุกก็ ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไงให้มันสนุกให้ให้คุณสนุกนะฮะก็ก็มาฟังผมบ่นกันเนาะ ขึ้น จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อีกไกลไหมหนอ อ้าถึงดินแล้ว โอเคผมควรจะไปหาตามล่าหาภูมิภาคใหม่ได้แล้วล่ะ อ่าเมื่อไหร่จะถึงครับ อันนี้เขาเรียกว่าลิฟต์มือครับลิฟต์ที่ทำด้วยมือขึ้นด้วยมือเอง โอ้โหดิน เออ อืมมีแต่ดิน น่าจะถึงแล้วมั้งอ้าถึงแล้ว ถ้าเกิดมี creeper ตกลงมานี่ร้องไห้อีกรอบ หมู critical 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 ได้มาละ ตอนนี้หมูอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ คอยเหรอ เป็นว่าตอนนี้ผมผมมี death point อยู่แล้วก็จะ waypoint แล้วก็ปิด death point ไปซะ remove เลยก็ได้ โอเค โอเค เริ่มจากกลับบ้านครับไปที่ตำแหน่ง save ของเรา ตำแหน่ง save เราอยู่ที่ไหนเนาะ เออกด X น่าจะอยู่ทางเขียวๆครับเพราะว่าจะ เฮ้ยคอยคิงอ่ะโอ้ยมารีฟด้วย อยากจับอ่ะ <coughs> อ๋อรู้สึกว่าผมเจอทะเลเท่าไหร่แล้ว เดินทางกลับก่อน อ๋อใช่ รู้สึก <coughs> แอะชิว มีใครบ่นถึงผมเนี่ย ต้องมีใครคิดถึงผมแน่ๆเลย โอเคอันดับแรกผมควรจะหาวัวก่อน ไม่งั้นผมคงเดินทางไปไหนไม่ได้ วัวจ๋า วัวอยู่ไหนเนี่ย วัวง่ะ วัวง่ะ ผมจะหาวัวได้จากไหน เป็นว่าเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกันเอาของไปเก็บครับ กลัว จะมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางครับ แล้วทำไม Minecraft มันเงียบจังวะ จริงๆต้องมีเพลงดิ หรือว่าผมเปิดเพลงเบาไป มันก็ต้องมีดี ไปดีกว่า โอ้ยสว่างจ้าเลย ขนาดกูลบ BioShock แล้วเนี่ย มันยังสว่างมาถึงนี่เลยเหรอวะ ติดตาแล้วเนี่ย โอเคครับผม ขอโทษจริงว่าเสียงไปแล้วเนี่ย เสียงแหบ เหงื่อ พอถึงแล้วบ้าน บ้านแสนสุข บ้านเรา ปิกาจูก็ยังนอนหลับสบายอยู่นั่นเองนะ เนาะ <coughs> ก็มาถึงบ้านแล้วฮะ ก็ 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 ถ้าเกิดผมจะเดินทางผมควรจะ อ่า มืดพอดี อ่ะ เก็บ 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 เก็บให้หมดเลย เก็บ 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 อ่า เพชรนี่มันต้องแบบเผาปะวะ เอ้ย ไม่ต้องเผาดีกว่า มันตีมาได้เพชรเลย ก็เก็บ เก็บ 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 อ่ะ เอาเนื้อมา เอาไก่มา แล้วก็ เอาเนื้อซอมบี้มาด้วย รู้สึกผมจะลองอะไรบางอย่างนะ เฮ้ย แล้วก็ <coughs> กินไก่ โอเค ผมที่ผมจะลองก็คือผมจะเผาเนื้อซอมบี้อ่ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่ได้หรอ อะไรวะ แล้วผมจะสามารถคราฟหนังได้ไงเนี่ย ผมต้องเอามาทำกระเป๋านะครับ กระเป๋า อ้อ มีเหล็ก เดี๋ยวเอาเหล็กมาเผาเล่นก่อน เผาเหล็ก อันนี้มีเนื้อหมู หมูย่าง แล้วก็ผมจะทำ pickaxe เพชรนะฮะ pickaxe เพชรนะฮะ pickaxe เพชร pickaxe เพชรนะฮะ pickaxe เพชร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  pickaxe เย่ ได้มาแล้ว ก็เพชรอันสุดท้ายก็จะเก็บไว้นี่แล้วกัน ไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้ อืม ตอนนี้มีอะไรบ้างเนาะ <coughs> อ่า แล้วก็จะเผาทอง แล้วก็แล้วก็จะเผา เผาเหล็กต่อไป อ่ามีขวานไม้ครับ แล้วก็มีโชเวลไม้ มาขุดให้หมดดิ <coughs> แล้วก็เออ <coughs> นอนดีกว่า เช้าค่อยว่ากัน ถ้าเกิดเช้าแล้วมันจะเผาของให้เราเสร็จหรือเปล่าวะ มาดูกันดีกว่า ไม่เสร็จครับ มันไม่ไม่ใช่ความจริงนะตอนนี้ โอเค มีแครอทแดกได้ไหมเนี่ย กินได้ก็จะเอาไปแล้วกันนะ มีธนูกากๆเอามาให้ยิงเล่นหน่อยแล้วกันจะได้พัง แล้วก็มีเนื้อไว้กินครับ แล้วมีต้นไม้ มีถ่าน มีเอาไม้มาด้วย ห้า หกครับ เพื่อทำไม้สติ๊ก แล้วก็เอาเหล็กมาสองอัน เพื่อทำดาบ โอเค ทอง เหล็ก โอเค เดินทาง <coughs> อ่าเพลงมาแล้ว รอตั้งนานกว่าจะมีเพลงครับ ผมจะทำให้มันพังสักทีเถอะ อยากให้โชเวลมันพังครับผมไม่รู้จะไปไหน ฝังไว้แม่งเลย ไป มีมีขวานด้วย ไป <coughs> อ่า ก็ตอนนี้เรามีหิมะจำนวนหนึ่งเนาะ หิมะมันคราฟไงวะ สี่ช่องหรือเก้าช่อง เอาสี่แล้วกัน อ๋อสี่ แล้วก็อ่านี่มาโยนเล่นแล้วกันเนาะ อืม อ่าฮะ <coughs> น่าเบื่อใช่เล่นเลยทีเดียวนะเนี่ยครับเออว่าผมว่าผมว่าผมว่าควรจะมีเพื่อนๆไว้คุ้มกันบ้านแล้วล่ะตอนนี้ เอ้ยแต่ฟักทองมันต้องไว้ปลูกดิ อ่าเอาใส่ไว้มาสองตัวแล้วกัน โชว์อ่าสวัสดีเพื่อน อ่า ก็ใช้ได้ ตอนนี้พอใช้ได้ เอาเหล็กมา อีกอันนึง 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 เอาเหล็กมา เอาทองมา ชุดเกราะทองน่าจะสวยครับ เปลี่ยนใส่ชุดเกราะทองดีกว่า ว้าว ไอ้ยาสวยจริงๆด้วย เอ้ยไม่มีรองเท้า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 ทอง วีเท่ว่ะ ชุดเหล็กผสมทองครับ จริงๆทองนี่ก็มันน่าจะมีประโยชน์ในการเอามาทำไอ้พวกเป็นยานะครับ แต่ว่าเห็นว่าตอนนี้ผมจะทำการเดินทางแล้ว โอ้โห เพลงนี้ก็ดังซะจริง เดินทางกันเลย ผมจะไปหาวัวครับ พร้อมกับธนู หนึ่งอันที่เรามีเราจะวิ่งไป <coughs> ก็ถ้าเกิดจะเจอวัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตุ้ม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 ทำไมถ้ำเยอะจังเลยวะ ก็ถ้าเกิดเราเจอวัวได้ก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ เพราะว่า <coughs> วัวเป็นอะไรที่สุด เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอันนึงนะที่จำได้มันชื่อว่า teleporter นะครับ เป็น mod ที่ผมลงไว้จากอ่ะเนี่ย teleporter ครับ มันทำจาก อ๋อ lapis เราก็รู้สึกจะมีนะ แล้วก็ teleport เอ่อ redstone เหล็กพร้อมนี่หว่า เอากูก็มีครบนี่หว่า ทำดีกว่าครับ ผมจะได้แบบว่าเวลาจะกลับก็ได้ teleport กลับอะไรเงี้ยด้วย จะได้สบายๆหน่อยเนาะ เออ แต่ยังไงเรา เออ เป็นว่าตอนนี้เราต้องการ teleporter นะ ดูความแม่นยำก่อนไหม ไปเลย วิ่งดิฮะ เท่ว่ะ มีผ้าพันคอด้วยแม่งแปลงร่างเป็นไอ้มดแดงได้เนี่ย เซบารุโชกา ฮิโรฮิโรฮูดา อายาอุเดราจงเฮชอต เฮชอต yeah เฮ้ยไม่เก็บ ครับขึ้นบ้านครับ ผมต้องสร้าง teleporter teleporter เทอรี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ โอเค อันนี้มาแล้วก็อันนี้มาครึ่งนึง เป็นทักษะครับ เวลาเราเผาของนะ ถ้าเกิดเราเผา เอ๊ะว่าไงนะเมื่อกี้ อันนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ อ่า อันนี้ป่ะ เอ้ย อันไงวะ อย่างนี้หรอ iron disc ไม่ใช่ละ อันนี้ไปทำโปเกบอลนะฮะ ก็ อ๋อ redstone lapis ตัวนี้ก็มี redstone lapis โอเค redstone ต้องเอามาทำอันนี้ด้วย redstone torch ใช้สองอัน เอามาสองอัน เอ้ย ต้องใช้อีกอันนึง อีกอันนึง เป็นสามอัน โอเค แล้วก็อัน อันต้องเอามาอีกอะ มาให้หมดเลยวะ กลับไป อ่า อ่ะให้ ไม่ธรรมดาเนี่ย เป็น mod ที่มีประโยชน์นะครับ ผมว่ามีประโยชน์มากเลย แล้วก็ต้องทำไอ้คานพับหรือเปล่าวะ คานทำไงวะ คานนี่ไง อ๋อ redstone แล้วก็ iron ingot ผิดไง iron ingot แล้วก็ไฟสองอัน แล้วก็ redstone อะยังไงวะ อ๋อ สับที่มั้ง What the อ๋อ ได้แล้วใช่ไหมงั้นเราก็เพิ่มเป็นสองเท่า <coughs> เพราะว่าเราจะเอามาสองอันนะ เพราะว่าต้องใช้ในการไปแล้วก็ในการกลับ นั่นเอง โพอ่า แล้วก็วางเรียงกันครับ มันก็จะกลายเป็นนี่ teleporter teleporter ครับ มันแปลว่า teleport คือการเคลื่อนย้ายนะ teleport tele ผมไม่รู้จะอธิบายไงกัน เก็บ เฮ้ยว่าจะเอาเหล็กไปด้วยนี่หว่าไปด้วยกันเผื่ออ๋อเอาเอาจะเอาไม้ไปด้วยนี่หว่า สูจะลืมง่ายนะผมเนี่ย เอ่อ what the โอเค อันนี้มีเหล็กครับ มีเหล็กเพิ่มแล้วมีเหล็กเพิ่มไปโอเคแล้วก็จะวางทำการวางครับ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ อ๋อมีได้ถึงสิบนะ ก็ไปที่โหเก้าสิบเก้าเหรอ ไปที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้อะไรก็ โอเค ไปเดินทาง ตอนกลับผมก็จะวางขากลับอันนี้ มาทำไมวะทอง ตื้อจะ ตื้อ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  ตื้อตื้อ ไปกัน ไปกัน